สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านวิกค่ะ <laughs> ล้อเล่น ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะบัดแปรง Makeover
แม่ สะบัดแปรงให้หนูนอนหนูอยากโตเป็นสาวอะแม่หนูอยากมีผัวแม่
ลูกโย
แม่ช่วยหนูด้วยเครียดมากแต่งเท่าไหร่เขาก็บอกว่าอีเนี่ยมันเด็กอีเนี่ยมันดูไม่โต
โอ้โห มึงสวยเป็นลูกรักพระเจ้าขนาดนี้จะอะไรอีก
แล้วที่สำคัญเนี่ยหนูยังไม่เคยมีแฟนเลยเพราะเขาคิดว่าหนูเด็กเกินไป
อ๋อยัง virgin
ใช่ค่ะยังเป็นแบบสาว virgin อยู่
ผ่าจิบมาไม่ได้ใช
ไม่ได้ใช้ผ่ามา
้
5-6 ปีแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้เลยอยากใช้
ตันละมั้ง ภารกิจของนัทวันนี้ก็คือ makeover น้องโย จากลุคแบ๊วๆแบบนี้ ลูกคุณหนู ให้กลายมาเป็นคารีแบบนี้ มันเป็นการ makeover ที่ดีปะเนี่ย
ดีค่ะอยากเป็น
อยากเป็นอะไร
แบบนี้อยากเป็นแบบนี้
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นเหมือนแม่
พูดออกมา
อยากเป็นกะหรี่เหมือนแม่
อยากเป็นกะหรี่เหมือนแม่ วันนี้แหละจะต้องทำให้ได้ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้สะบัดแปรง Makeover กดไลค์ กดแชร์ รอดูการเปลี่ยนแปลงวันนี้กัน ไปลุกโย อุ้ย
แม่
อุ้ย ทำไมหอมมาก ฉันหอมอะไรอ่ะ
ไม่ได้ฉีดค่ะไม่ได้ฉีดเป็นกลิ่นผิวหนูจริงๆค่ะผิวหนูเป็นอย่างนี้แหละหอมอยู่แล้ว
อุ้ยถ้าไม่ยอมบอกเคล็ดลับนางฟ้าวันนี้ฉันไม่ makeover ให้นะเอายังไง
ไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดหนูใช้เซรั่ม
ฮะ
พกมาด้วยพกมาด้วยใช้แค่นี้ค่ะใช้ body serum ของ Kiss My Body ตัวนี้เลยกลิ่น Desire
อ๋อ ที่เป็นแบรนด์ลูกของเมลิซ่าคิส
ใช่กลิ่นหอมหวานเป็น body serum แล้วก็
อุ้ย
นอกจากบำรุงผิวแล้วเนี่ยเขายังมี SPF 30 PA บวกบวกบวก
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะยืนกลางแดดท้ามอไซค์แบบนี้อีกสักครึ่งวัน ดูว่าผิวจะเสียไหม
เอาสิแม่ยืนหนูยืน
ฉันไม่ได้ทาวันนี้ฉันไม่ยืนกับแกหรอก แต่วันนี้หล่อนจะมาใช้กลิ่นหวานแบบนี้ไม่ได้ Kiss My Body ยังมีอีกหนึ่งกลิ่น ที่เป็นกลิ่นแบบเซ็กซี่ยั่วยวนเย้าแย่เร้าใจ ฉันเล่นเบอร์แบบ
ยืนตรงไม่ได้แล้วเมื่อกี้
ทำไม
แม่ยั่วเกิน
จูแข็งเหรอ
ไปแต่งเถอะ
ไป
ไป
ขอต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอสะบัดแปรงและนี่ค่ะ แม่เตรียมไว้ให้แล้ว
แม่หนูนึกถึงตอนสมัยเด็กๆที่เดินเข้าร้านวิกเอาตรงหลายหัวมาก
ตอนเนี้ย สตูกูเหมือนอะไร
จริง
ฟังการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองเป็นสายฝอสุดแซ่บอันดับแรกเลยมันคือเรื่องของเส้นผมพัว
เออ
Hello, darkness, my old friend.
มันเลือกหนูแล้วแน่ๆอีทรงเนี้ย
ชอบปัญหาอยู่ที่หน้าละคือวิกเนี้ยมันนิกกี้มินาชมากโยใส่ปุ๊บเป็นบาร์บี้นะ น่าจะแบวว่ะ
รู้แล้วว่าทำให้มันโตต้องทำไง
ทำไงคะ
ทำไง
ต้องไปอยู่กับเด็กอนุบาลเพราะที่อยู่กับเรายังไงมันก็เด็กเพราะเราแก่
ทำไมใช้คำว่าเรา
ก็ต้องยอมรับว่าเราแก
ทำไมใช้คำว่าเราจะหนู
่
ยั่วเย่
พอแล้วลองวิกก่อนอย่าเพิ่งยั่ว
โซะ
หรือว่าอยู่ที่
ไม่เราไม่ยิ้มงี้ละเราจะกลายเป็นแบบ
โอเคมันต้องยิ้มยังไงคะ
ปากปล่อยตาปลือ
กูถามว่ามึงเป็นไผ
กูคือย่าบาหยันไง
ง่วงเหรอลูกฝอแบบง่ายๆ original เนี่ยก็คือผมบลอนด์โต๊ะ เหมือนเจ้าหญิง
แล้วเราจะทำยังไงดีอะ
คุณผู้ชมภารกิจครั้งนี้ทำไม่สำเร็จแล้วค่ะขอลาไปก่อน
โอ้ยเดี๋ยว
อ่ะฉันว่าหัวเนี้ยอาจจะช่วยให้หล่อนเนี่ยดูโตเป็นสาวได้
ปัง
นี่แหละเปลี่ยนลุคโยชิโทษนะคะข้างหน้านี้ไม่ใช่หมอยนะคะเอาไว้ทำ baby hair นะคะ
Baby hair นะคะไรผม
แล้วในเรื่องของชุดจะมาผ้าลูกไม้หวานแบบเนี้ย มันไม่ได้มันไม่โตเป็นสาวสักที มันต้องโป๊ เซ็กซี่ ยั่วยวน โอ้โห
เปลี่ยนมาแล้วแม่ โปกไว้ไหมคะ
โตเป็นสาวแล้วเราสามารถแต่งตัวแบบเซ็กซี่ได้แล้วเราไม่ใช่เด็กแล้วสัญญาว่าหลังจากเทปนี้ก็ต้องมีผัว
อ่า แล้วถ้าไม่มี
เรื่องของมึง พี่จะเริ่มจากการเปลี่ยนสีผิวคือปกติอะพอเราขาวอมชมพูมันก็จะเป็นแบลเป็นเอยแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นสายฝอนะอย่างแรกเลยคือผิวต้องออกอมเหลืองปกติหนูก็จะเป็นผิวแบบเงากระจกใช่ไหม
ค่ะ
รอบนี้หล่อนเขาจะคำว่าตึบปะ
ตึบ
ติดแบล รู้ตัวไหมว่าเราเป็นคนที่ทุกคนจะพูดว่าเราเป็นคนสวยมาก
ไม่ไม่
ตบนะ ตบนะมันจะมีคนบางคนที่แอบว่าโอ๊ยหนูไม่สวย
ไม่สวยแม่ หนูก็คนธรรมดาคนหนึ่งเป็นคนเดินดินกินข้าวแกง
ตามึงสวยกูกินล่ามึง ทำไมถึงคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่สวยนะหรือว่าแอปผ่อนตัว
ก็ถ่อมตัวด้วย
เห็นไหมล่ะ
เราเห็นคนสวยก็เราก็มีอะไรอย่างงี้ไงแบบบางทีถ้าเขาไม่ชอบเราเขาก็จะแบบหมั่นๆเราอะไรอย่างงี้หนูก็เลยไม่ชอบโดดเด่นโด่งดังแบบเป็น feel แบบว่าโอ้ฉันสวยนู่นนี่อะไรแบบเนี้ยแม่ไม่ชอบให้คนหมั่นมันเหนื่อย
สมมติว่าให้พูดถึงโยชิรินลดาเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าโยชิเนี่ยเป็นคนยังไง
คือหนูอาจจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนที่ไม่ได้สนิทด้วยอะไรแบบนี้เราก็จะไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเราก็เนี่ยแหละเป็นเด็กธรรมดาที่เวลาเราเครียดแล้วเราไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็แบบเต้นเฮี้ยๆแม่นึกออกปะเราไม่ได้ติดสวยแล้วคือเราก็เหนื่อยเราก็เครียดอยู่แล้วแล้วนานๆทีเราแบบไปปล่อย feel อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าคนไปเจอหนูที่ผับอะไรก็จะแบบอุ๊ยทำไมอีนี่มันเต้นแรงจังมันแบบ
ไหนเต้นยังไงเต้นท่าประมาณไหนป้าแต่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 
อะไรอย่างเงี้ยแม่ แต่ถ้าหน้ากล้องเราสวัสดีค่ะโยชินะคะ
คือคนทั่วไปจะคิดว่าถ้าโยชิเต้นต้องเต้นท่าไหน ชีวิตจริงแต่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 
อะไรแบบนี้
ไม่แปลก Nisamanee ก็เป็นเดี๋ยวแปะปู Nisamanee หาสองหิวไปด้วย
อุ้ยเธอจะเป็นคนสวยเหมือนกันหนอ
ไม่ใช่ตลกตื่นเต้นตลก
เป็นคนเกรงใจแล้วอะไรอีก
ก็ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยมากขนาดนั้น แต่ก็เรียบร้อยอยู่ไหม ดูแบบขัดแย้งเนาะ
กำลังจะโต
กำลังจะโต
ได้ข่าวว่าโยชิเป็นคนชอบเก็บตัว
ชอบอยู่ที่ที่แบบเราสบายใจอะแม่ทุกคนก็น่าจะเป็นป้าบางทีเราอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่ที่ของเราเราก็จะอึดอัดเช่นแบบว่า
ออฟฟิศสะบัดแปรง
อันนี้คืออยู่ด้วยแล้วสบายใจแบบพี่ที่เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไม่แกไม่เห็นไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆอะงง
หนูทำตัวไม่ถูกอะแม่ เราเห็นเขาแล้วเนี่ยเราอยากเข้าไปทักมากเลยนะ เราเข้าไปทักเขาเนี่ยเขาเหมือนไม่ค่อยอยากจะคุยกับเราเราก็แบบไม่ใช่เพราะว่าเราจะเป็นคนคิดเยอะ
ซึ่งจริงๆอาจจะไม่อะไร
อาจจะไม่อะไร
แต่คิดไปเองว่าเขาไม่อยากคุยกับเรา
แต่มาอย่างเงี้ยสบายใจพี่วีเจอพี่นา
แต่จริงๆพี่ไม่อยากคุยกับหนูนะหนูดูไม่ออกหรอ
จริงเหรอคะไม่ได้
โอ้ เสร็จแล้ว จบ อันนี้คือการแต่งหน้าให้มันเป็นฝอเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องสร้างมิติบนหน้า มีจุดที่มันสว่าง จุดที่มันเข้มเพราะถ้าแต่งหน้าแบบเกาหลีเนี่ย cushion ทางหน้า blush on จบ แต่ถ้าฝอเนี่ยมันคือการสร้างมิติ จริงๆการแต่งหน้าฝอไม่เกี่ยวว่าต้องแต่งหน้าแรง แต่หมายถึงว่าหน้ามันจะต้องมีมิติของมันว่า shading โหนกไฮไลท์
ต้องชัด
ต้องชัด ดูหน้าพี่สิ
ชัดมาก
<laughs> เดี๋ยวมึงก็ชัด
อยากมัดผมไหม
พอเรา bake แป้งเสร็จแล้วนะ เราก็จะเริ่มลงแป้งอัดแข็งนะคะ ทั่วหน้า ปกติหน้าน้องโยจะใช้ประมาณแบบเบอร์1เบอร์2นะใช้เบอร์3เลย เพราะเราต้องการปรับลุคให้มันเป็นผิว tanning skin ขึ้นอะไรเงี้ย ผิวเข้ม ผิวบ่มแดดทำไมแกอยากมาเป็นฝอมาเป็นอะไรนะ งง
เราก็เห็นคนรอบตัวไงยายฟุกอย่างเงี้ยแม่อย่างเงี้ยเราก็แก๊งพี่หวีก็คือแต่งฝอกันหมดทุกคนเราก็อยากแต่งดูบ้าง เคยพยายามลองแต่งแล้วก็ไม่ฝอเท่าพวกแม่แม่ก็เลยแบบต้องมาสะบัดแปรงเท่านั้น เพราะว่าถ้าไม่ได้มาแม่ก็คงไม่แต่งให้หนูหรอก
<laughs> อุ้ยกลัวกลัวทำไมออกมันไม่สวยอ่ะ จึงก่อน ตายยังไม่ทัน blend เลยทุกคนค่ะ วันนี้ยังไงหล่อนก็เปลี่ยนโตเลยดู60แน่นอน
อันนี้คือที่เป็นเบดี้ว่าริ้วรอย
ยังไงก็ดูโตเป็นสาวแน่ถ้าถามหน่อยยังมีผัวจริงๆหรอ คนจะต้องอะไรวะสวยขนาดเนี้ยคนโบราณจะพูดว่าอะไรวะกระไดไม่เคยแห้งแต่2022จะพูดว่ากีไม่เคยแห้ง
หนูไม่ได้มีขนาดนั้นพี่นะ แต่ถ้ามีมันก็ดีไง
อ่ะจริง
จริ ง เป็นคนโสด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสาบานว่า
สาบานว่าเขาจะไม่มีแฟนจริง
สวยไม่ได้แปลว่าจะมีผัว
หนูคิดว่าทุกคนอะเข้าใจ
ส่วนมีผัวไม่ได้แปลว่าสวย firm และ
firm แล้ว ดังนั้นเราต้องสวยหรือเราต้องไม่สวย
โอ้ทำไมแกไม่มีอ่ะ
หนูรู้สึกว่าทุกคนนะเข้าใจผิดว่าผู้จัดการคือผัวของหนู
หรอเนี่ยขอดูหน้าผู้จัดการหล่อนหน่อยเถอะอ่ะมาน้องฮาร์ดเข้ามาน้องฮาร์ดมา
ตอนแรกหนูคิดว่าทุกคนอะดูออกเป็นผู้จัดการอะไรแบบนี้ จนวันหนึ่งอะหนูกินข้าวกับพี่ๆเพื่อนร่วมงานนี่แหละเขากินข้าวกันเนาะเขาก็เมาเสร็จปุ๊บเขาก็เออเนี่ย ตอนแรกคิดว่าผู้จัดการอะเป็นแฟน แล้วนั่งอยู่ตรงนั้นนะห้าหกคน ทุกคนก็ว่าโอ้คิดเหมือนกันเลย โอ้คิดเหมือนกันเลยอ้าวไม่ใช่แฟนเหรออ้าวไม่ใช่เป็นแฟนกันเหรออะไรอย่างเงี้ย
มา ติดที่หน้าเขาหรือเปล่าที่เขาไม่มีแฟนอะ
ฮาร์ดก็เหมาะกันนะ
ไม่เหมาะ
เสียง
มา
แม่
ช็อต
ตอนเราเนี่ย
อันไหนไหนลองไปทำ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำเลย
ไหนลองโอบลองโอบดิฉันจะช่วยดูไงว่าเออภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะปิดตาก่อนแล้วลืมตาหนึ่งสอง
เนี่ย
เหมาะสม
มันเป็นพี่น้อง
ไม่แล้วมันไว้หนวดอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นผู้ชายมันดูแมนแมนแล้วเดินเวลาเดินอย่างเงี้ยแบบ
จะมาว่าอีฮาร์ดเป็นสาวหรืออะไร
เขาชอบซีนหนู เดินผ่านผู้ชายชอบทำตัวแมนใส่แล้วผู้ชายก็จะแบบกลัวไม่กล้ามอง
อ่ะแล้วเราไปทำอย่างนั้นทำไม
ไม่เราก็ต้องลุกเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วป่ะ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
เอาจริงๆนะหน้ากล้องตอนนี้แอปแมนสุดๆเมื่อกี้ลองวิกค่ะเดี๋ยวแปะ
เอาอยู่นั้น เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
story ให้ดู สวยมาก
มันจะมีสตรอเบอรี่สมูทตี้แบบเผื่อแนะนำ
สะบัดดิ
โซดาดีกว่าเนาะไม่เอานมเนาะ
สะบัดแปรง
อ่ะ confirm ตรงนี้ว่า
ไม่ได้เป็นแฟนแต่ที่น้องน้องไม่มีแฟนอะเพราะน้องน่าจะเลือกเยอะหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องลองดู
หล่อนอย่าพูดอย่างนี้ค่ะฉันไถล DM ให้หล่อนดูว่าทำไมกูไม่สวยเหมือนมึงวะทำไมคนไม่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
DM มาหากูวะ
เนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกคนอ่ะมาจีบน้องได้เลย DM ได้เลย
ไม่ห่วงไม่ซีน
ไม่ห่วงไม่ห่วงก็จะได้ไปวินคนคุยว่าไม่ต้องวินกูบ่อย
เออ
แต่ฮาร์ดมีแฟนแล้ว
ไม่มีฮะ
มีคนคุยค่ะ
ไม่มีคนคุยครับ
สเปคเป็นไงเดี๋ยวขึ้น IG เลยขึ้น IG น้องฮาร์ดตรงนี้สเปคต้องเป็นยังไง
หยุด
เพราะว่าหนูอะเป็น
มึงคนดูเยอะโปรโมทตัวเองหนึ่งสองสาม
ไม่ ไม่มีสเปคตายตัวครับ
สะบัดแปรงหรือรายการหา
หัวโปกผมสั้นผมยาวได้หมดเลย
ไม่ไม่
มีนมมีงูได้ไหมจะได้ DM เลยจะเอายังไง
ไม่ผมยาวเป็นเก้ง
ต้องเป็นยังไงอ่ะให้มันพูด
หัวโปกหัวโปกหัวโปก
ต้องสาวไม่สาว
ไม่ติดฮะ
เอแคลร์ได้ไหม
ไม่ติด
อ่ะปาขอบคุณน้องฮาร์ดค่ะ
รายการหาคู่
เทปนี้ต้องหาคู่
เออ แล้วถ้ายังไม่ได้หนูก็เครียดหนักแล้วนะว่ามาแบบพูดขนาดนี้แล้วก็
มันก็อาจจะไปที่เบ้ามึงละ แล้วจริงๆสเปคของโยชิลิลดาเนี่ยต้องเป็นยังไง
เอาตรงๆเลยนะแบบไม่แอบก็คือชอบผู้ชายสูงค่ะเพราะว่าเราอยากเดินด้วยแล้วเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
น้องโยสูงเท่าไหร่
สูง173
ดังนั้นผู้ชายที่เข้ามาจีบต้อง
สูง200
จบละ
กูเข้าใจละทำไมมึงไม่มีผัว
สูงสักประมาณสูงกว่าหนูก็ได้
อ่ะสูงเราต้องอะไรอีก
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าหนูเป็นคนที่ให้เวลาซึ่งกันและกันนะสมมติว่าเราทำงานเขาก็จะเข้าใจเราทำงานบางทีเรา up story ได้ทักเรามาแล้วเราไม่ตอบเราเห็นเรา up story แล้วแบบอุ้ยทำไมไม่ตอบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนให้เวลาซึ่งกันและกันแค่นั้นแหละมีสองอย่างสูงกับเข้าใจเรา
จำกัดอายุไหม
ไม่ยากนะแต่ทำไมมันหายากจังเลยค่ะ
อันนี้มี
อันนี้สงสัยอ๋อ
อันนี้
มาถาม
อะไรพี่ไม่รู้ ตอนนี้เราก็ทำสิ่งที่เรียกว่า cut crease นะคะก็คือเราลงสีเข้มไปเสร็จหมดแล้วแล้วก็ทำชั้นตาหลอกขึ้นมานะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันต้องชัดโดยใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างมากๆนะคะเพื่อทำให้ทุกอย่างมันแบบ contrast กันขึ้นมาชัดๆนั่นก็จะทำให้ตาน้องนะคะ wing แบบมากๆคือทั้งดึงหางตายาวมาด้วยคอนซีลเลอร์สีสว่างนะคะแล้วเราก็ทำ cut crease ชั้นตาหลอกที่มันเป็น wing ขึ้น step 1แล้วก็จะมีสีเข้มนะคะที่เป็น step 2ที่ wing ออกมาแล้วก็จะมี step 3ที่จะเป็นสีโทนส้มเนี่ยออกมาอีกเนาะทั้งหมดเป็น wing 3ชั้นด้วยกัน ขนตรงขนตาเนี่ยใช้คู่ไหนดีนะปกติหนูเรียกแค่ไหน
อันนี้หนูก็ว่ายาวหนาแล้วนะ
ฮะถ้าจะเป็นสายฝอมึงดูขนตากูค่ะ คอนเซ็ปต์ก็คือทุกครั้งที่กระพริบตาเนี่ยต้องมีของปลิวได้ดังนั้น
เบอร์นี้
แล้ววิธีติดขนตานะคะน่าจะติดหลอกขึ้นมาคือไม่ได้ติดชิดโคนขนตาจริงๆเพื่อให้ตาเนี่ยมัน wing ขึ้นตามต่อมา จับใจ เอางี้สวยขนาดนี้เคยมีเสี่ยขอเลี้ยงไหม
มีแต่ติดต่อแบบไปกินข้าว หนูไม่ได้คุยโดยตรงหรอกแต่ส่วนมากก็จะเป็นผู้จัดการคุยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ ก็คุยกันเล่นๆเนาะมึงลองดูสักงานปะวะเพราะ กินแค่กินข้าวอ่ะได้เป็นแสนเลยอ่ะทำไมแบบ
ฮะคนติดต่อขอโยชิกินข้าวหนึ่งครั้ง
300,000
ขอกินข้าวกับโยชิต้องมีเงิน300,000
ไม่ถึงก็ประมาณแสน 200,000ผู้จัดการเขาพูดเวอร์ก็เป็น feel แบบว่าติดต่อไปกินข้าวเราพูดเลยเราอยากไปจังเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นต้องอยากไปเลย
ไม่หนูกลัวโดนเมาไงว่า
โอ้ยให้มันเมาไปเถอะได้ตั้ง300,000แต่คนดูได้กินข้าวถึงได้300,000ไม่รับหรอ
แล้วคนเขาจะเชื่อไหมว่าแค่กินข้าว โยมันต้องไปต่อแน่เลย
นั่นเป็นเรื่องของมัน
ติดต่อกลับไปดิยังมี contact หรือเปล่า
ไม่ถ้าโยมไม่รับnisaรับ50,000ก็ไปแล้วโอ้โห
ตอนนี้รู้สึกตามีปีก
เคยติดขนตายาวขนาดนี้ไหม
ไม่เคยค่ะพี่นา
โอ้ยแกพูดเหมือนพวกผู้หญิงเลยอ่ะ
ไม่เคยติดขนตาครั้งแรก
นี่แค่ตานะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคิ้วละ
ค่ะ
ซึ่งมาเจอ Nisamanee คิ้วก็ต้องคิ้วดุ้ง บางทีเผื่อผู้ชายมันชอบแบบคิ้วตั้งแกแบ๊วมานานไม่มีคนจีบแกลองฝอดูเผื่อผู้ชายมันจะแบบว้าวน้องคนนี้ดูเร้าใจ หน้าเป็นแบลเพราะหล่อนอะกันคิ้วเป็นทรงอย่างเงี้ย ด้วยปะ
ตรงเหรอ
แต่หน้าที่เราคือทำให้น้องไม่แบวไง
กำลัง โอเค คิ้ว
มายังคะ
มาแล้วคิ้วนิสาเวอร์
จากสัมผัสก็คือเหมือนจะตั้งมาก
ตั้งมาสุดๆเหมือนหล่อนปวดขี้เลยตอนเนี้ยโยไม่มีแฟนนานยังลูก
นานละค่ะ 7-8 ปีได้ค่ะ
โยเป็นนักแสดงจริงด้วย แสดงเนียนมาก โอเค Bam girl แต่ยังไม่จบ เราจะเพิ่ม detail นะคะ ให้น้องโยดูแบบเซ็กซี่มากขึ้นด้วยการเติมขี้แมงวัน ทาดา ตอนนี้ makeup ก็คือเต็มมาก
นี่ขนาดยังไม่เห็นตัวเองยังรู้สึกเลยว่าแบบมันเต็มจริง
มันหนัก
มันดูหนักหนัก
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าหลังจากโยใส่วิกที่นางเลือกแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง Oh my fucking god ฉันพูดภาษาไทยไม่ได้แล้ว ผมฝอ หน้าฝอ เล็บฝอ ชุดฝอ แต่กลิ่นหล่อนยังไม่เซ็กซี่เย้ายวนเข้ากับลุคนี้พอ พอเมื่อเช้าอ่ะ หล่อนทา Kiss My Body กลิ่น Desire มันเป็นหวานหอมละมุนแบบความมั่นใจ แต่ถ้าจะเป็นลุคเปรี้ยวเซ็กซี่เนี่ย ต้องนี่ Kiss My Body Healthy Skin Booster Perfume Serum SPF 30 PA บวกบวกบวกกลิ่น Fierce กลิ่นนี้นะลูกโย จะทำให้ลูกโยเนี่ยมีความเซ็กซี่ เย้ายวน เร้าใจ เนื้อเป็นเนื้อเซรั่ม ดังนั้นซึมซาบไว แต่อัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติในการบำรุงผิว ไม่ว่าจะเป็นเซรามาย สารสกัดจากน้ำผึ้งหมัก สารสกัดจากคาคาดูพัม วิตามิน E B3 และวิตามิน C จะทำให้ผิวของเรานะ แข็งแรง เนียนนุ่มน่าสัมผัสและที่สำคัญ หอมมาก แล้วเป็นกลิ่นหอมแบบเซ็กซี่ยั่วยวนไงลูกโย พอหล่อนทานี้ปุ๊บนะ เราจะกลายเป็นคน โอ้แล้วตอนนี้หอมฟุ้งไปทั้งสตู เหมือนฉีดน้ำหอมแต่ไม่ใช่ทุกคน ตัวบำรุงผิวกายที่กลิ่นหอมมากๆอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้โยชิก็เซ็กซี่ เย้ายวน
เร้าใจ ให้ Kiss My Body ดูแลทั้งผิวแล้วก็กลิ่นสิคะ แต่ว่า Kiss My Body ไม่ได้มีแค่ 2 กลิ่นนี้นะคะทุกคนค่ะ มีทั้งหมด 5 กลิ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Fierce เซ็กซี่ยั่วยวน Desire หอมแบบลูกคุณหนู กลิ่น Charm เน้นหรูมีคลาส Tender หวานแบบสดใส และกลิ่น Passion แบบ ก็ลองเลือกดูนะคะว่าเราอยากได้บุคลิกไหน แต่แค่มี Kiss My Body ก็หอมทุกวัน
ปังทุกลุคค่ะ
นี่แหละเคล็ดลับความหอมนะคะ ใครอยากใช้ก็สั่งได้เลยที่ Shopee Lazada หรือจะว่าสั่งทุกสาขาก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้พร้อมหรือยังในการเห็นตัวเอง
หอมค่ะ อยากเห็นมาก
ตัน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 ตาตันตันตา
ใครอะ แม่ไม่เหมือนหนูเลย
คือจะบอกว่าของที่แต่งให้น้องโยนะ คือใหม่หมดหนึ่งเลยคือลงผิวใหม่ให้สีเข้มขึ้น ระเบิดตานะคะ wing ตาทั้งหมด 3 ชั้น แล้วก็ติดขนตาปลอมที่หนามากทั้งบนแล้วก็ล่าง ติดเพชรอีก shading หนักๆ แล้วก็สร้างมิติขาวบนหน้า ลายดั้งแบบจุกๆ ปากนี่คือเราวาดใหม่หมดเพราะปากน้องโยเล็กมาก แล้วก็วันนี้ก็คือเขียนขอบปากใหม่ แล้วก็ทาขอบปากดำไปเลย ชอบไหม
ชอบหนูชอบคือ ใครวะ
เทปเนี่ยรู้สึกว่าเป็น makeover แบบสุด
แต่ถามหน่อยนะ อยากให้น้องมีผัวถูกไหม
ๆ ใช่
เขาจะกล้าเข้ามาหาหนูไหมมันไม่แรงไปใช่ไหมแม่
ถามสิถามผู้ชายสิอ่ะถามผู้ชายถามในกล้องเลย
แรงไปไหมเดินกับเราได้ไหมอายไหมถ้าเราแต่งตัวอย่างนี้ไปเดินกับเธอ เออ
เอาโยเหมือนตบหน้าพี่นะ พี่ก็แต่งอย่างนี้ไปเดินกับผัวพี่ทุกวันไม่เห็นจะเป็นอะไร แต่เอางี้ไหนๆแต่งกันขนาดนี้แล้ว พี่เตรียมช่างภาพมาถ่ายแบบให้หนูละเผื่อจะเอารูปไปโพสต์ลง Tinder
เอาเลย เอาเลยตอนนี้
เป็นยังไงบ้างกับการได้มา make over ที่สะบัดแปรง
Sorry, can you speak English?
Oh my god ฝอมีจริง
จริงฟังไทยไม่รู้เรื่องเลย ก็รู้สึกดีใจค่ะ รายการเนี้ยมานาน
อืม
ก็เป็นแฟนรายการเหมือนกัน แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้เนี่ยจะมาออกรายการพี่นัทต้องขอบคุณพี่นัทมากๆนะคะ
ยินดีค่ะ แล้วก็พี่ดีใจที่พี่ได้เป็นคนเปลี่ยนลุคโยนจากลุคเด็กน้อยแบ๊วๆให้มันเป็นตัวแม่เซ็กซี่ละ วันนี้มีความสุขไหม
มีความสุขมาก หรือว่าวันนี้แหละเป็นตัวเองที่สุดละ
ยั่วยวน
ยั่วยวน
เซ็กซี่ เร้าใจ <laughs> ถ้าใครชอบลุคในการเปลี่ยนแปลงนี้ของโยชินะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มอมอยเข้ามาหน่อยว่าลุคใหม่ของโยเนี้ยเป็นยังไงบ้างรวมถึงผู้ชายคนไหนจะจีบทำไง
DM มาได้เลยค่ะ
แต่อย่าลืมนะ Kiss My Body นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือว่าที่วสันต์ทุกสาขาเลย ก็เป็นว่าขอให้น้องโยมีแฟนไวๆอยากเห็นน้องมีแฟน อยากเห็นน้องมีเพศสัมพันธ์
อุ้ยแม่แรงมาก
เป็นปกติค่ะโตแล้วโดนเยได้ พี่อยากจะโพสต์ใหม่ๆ มันต้องเป็นมีความแบบลิ้น ลิ้นออกมาในฟอร์มมันต้องแบบ อ้าวเรื่องจริง
โอเค
เหมือนเล่นแต่เรื่องจริงดูแล้วเรานิ้วโป้งขึ้นมา เรานิ้วโป้งขึ้นมาปุ๊บเราอย่างงี้ แล้วตาเรามองแล้วแบบ เข็ม ยุบกองชุดขาด โตเป็นสาวเกินไปละ ชุดขาดมันฝ่อเกินไปลูกโยเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ให้แต่งตัวโป๊แต่แม่ไม่ได้ให้แก้ผ้านะลูกสอนให้แต่งตัวโป๊ไม่ได้สอนให้แก้ผ้านะทำตัวเอง งง
เราอะเอาชุดมาไม่แข็งแรงเลย